โอ้ พี่น้องเอ้ย มีต้นงามๆ ครับ จะต้นงามๆ เลย เก็บออกมาครับ ครับ เก็บออกมาแล้วนะครับ เริ่มทยอยทยอยเก็บออกมานะ เอาไว้จำหน่ายนะครับ นี่ เอาไว้ขายครับผม ต้นกำลังสวยเลย กำลังงาม กำลังกรอบ กำลังหวานนะครับ ต้นละ 10 บาทนะครับ ต้นละ 10 บาท ต้นละ 10 บาทนะครับ ต้นละ 10 บาทคุ้มนะครับ นี่ต้นใหญ่ๆ มีแต่ต้นใหญ่ๆ เลย นี่ มาเด้อครับ ผู้ใดสนใจก็อยู่ร้านนวดเพื่อสุขภาพนี่แหละครับ นี่ครับ ร่องรอยการเก็บนะครับ ก็จะเหลือแต่กล่องเปล่านะครับ นี่ครับ จะเห็นบางส่วนนะครับ โดนเก็บออกไปนะครับ โดนเก็บออกไปแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะทำความสะอาดนะครับ เปลี่ยนน้ำ นี่ เปลี่ยนน้ำนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนน้ำแล้วก็เปลี่ยน นี่ครับ สังเกตดู สังเกตดูดีๆ นะครับ จะมีผ้าคลุมแล้วนะครับ จะมีผ้าคลุมแล้วนะครับ มันร้อนครับ มันร้อน ทำผ้าคลุมให้ อันนี้ก็เหมือนกันครับ แล้วก็จะมีผ้าคลุม วันนี้ก็จะเปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนถุงพลาสติกที่มันขาดนะครับ ถุงพลาสติกที่มันขาด ที่มันรั่วนะครับ ว่ามันจะเสียน้ำเปล่าทิ้งครับ เสียน้ำทิ้ง เสียปุ๋ยทิ้งนะครับ ก็จะไล่ทุกอันเลยนะครับ นี่ทำโครงเหล็กไว้แล้วเรียบร้อยครับ ก็จะมีการใส่ร่มให้ครับ ใส่ดึงสแลนนะครับ เหมือนอย่างนี้นะครับ เหมือนอย่างนี้เลย นี่ เพราะว่า มันร้อนมากครับมันร้อนมากอากาศมันร้อนมากครับ อากาศมันร้อนมากสู้ไม่ไหวครับสู้แดดไม่ไหว สู้แดดไม่ไหวแน่ๆครับ เฉานะครับ มีแค่ มีนานะครับมีนาเมษา ขอแค่2 เดือนนี้ผ่านไปครับ หน่อยก็จะ เข้าหน้าฝนแล้วนะครับถ้าฝนเริ่มมาก็คงจะไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีนาเมษานี่ครับ2 เดือนเนี่ย โอ้ ก็เลยทำร่มให้ครับ นี่ ฝีมือชัยวัฒน์นะครับ ทำคนเดียวเลยครับลุยคนเดียว ชัยวัฒน์ลุยคนเดียวเลยครับ นี่วันนี้ก็จะทยอยเก็บออกมาเรื่อยๆนะครับที่เห็นนี้นะครับ จะทยอยเก็บออกมาเรื่อยๆนะครับผม ทยอยเก็บออกมาเรื่อยๆ มันก็อยู่ร้านหน้าร้านนวดเลยนะครับนี่ เก็บออกมาหมดแล้วนะครับ ที่เห็นในกระมังนะครับเก็บออกไปหมดเลยครับผม นี่ครับ อยู่หน้าห้องเลย <laughs> อยู่หน้าห้องเลยครับ นี่บางส่วนก็ปลูกขึ้นมาใหม่นะครับนี่ บางส่วนก็ปลูกขึ้นมาใหม่ ก็จะ มีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นกลางนะครับ รุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นกลางครับผม จะได้แบบไม่ขาดนะครับ จะได้ไม่ขาดจะได้มีตลอดนะครับ ไม่ใช่ว่าทำปึ๊ดเดียว ขายหมดเกลี้ยงเลยนี่ก็ต้องรอเป็นเดือน ไม่ได้ครับไม่ไหวไม่ไหว เราต้องทำเป็นรุ่นกันอย่างนี้นะครับ ทำเป็นรุ่นกันนะครับทำเป็นรุ่นรุ่นไป ทำเป็นรุ่นรุ่นไปนะครับผม วันนี้ก็จะโดนเก็บออกทั้งหมดนะครับ นี่ก็จะโดนเก็บออกทั้งหมดเลย ไม่เหลือหรอครับไม่เหลือหรอ โดนนะครับ รุ่นไหนที่พอเก็บได้ก็จะเก็บออกแล้วครับ พอเก็บได้ก็จะเก็บ ไหนที่พอเก็บได้แล้วก็จะเก็บ มองไปทึบเลยนะครับ พี่ดาวได้อะไรกิน วันนี้ได้อะไรกิน พี่ดาวก็เริ่มมาแล้วนะครับพี่ๆทีมงานก็เริ่มเดินมาแล้วทยอยมานะ นั่งกินข้าวเดี๋ยว นี่นะครับก็เหลืออีกไม่เยอะนะครับ ส่วน ที่คุมอยู่นี้ก็ อีกไม่นานนะครับ ก็คงจะได้เก็บ เพราะว่าเริ่มโตแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่เต็มที่ครับ ยังไม่โตเต็มที่ครับ ยังไม่โตเต็มที่เท่าไหร่นะครับ ก็คงอีกไม่นานนะครับผม โอ้ ตอนเช้านะครับเก็บมา ให้ดูกันนะครับ